จะทำแกงเห็ดกินค่ะ อันนี้จะเป็นเห็ดบด ไม่รู้ว่าจะแกงใส่อะไร แต่ต้องตัดขาเอาไว้ก่อนนะคะ ตัดขาเอาไว้ก่อนค่ะ สำหรับดอกเห็ดของเรานะคะ ได้กับเอาพอดีกันเลยค่ะ ตัดขาออกมา ขาก็ประมาณ ห้าขีด <laughs> ขาก็ประมาณห้าขีด ดอกก็ประมาณห้าขีด เป็นหนึ่งกิโล เพราะว่าถ้าซื้อเห็ดขาใหญ่ๆแบบนี้ เนี่ยขาใหญ่ๆแบบนี้ไม่น่าซื้อนะคะ เพราะยังไงเอามาก็กินขาไม่ได้อยู่แล้ว ประมาณนี้ค่ะ สำหรับ จะทำแกงเห็ดของเรานะคะ ก็แกงใส่อะไร เดี๋ยวโทรไปถามแม่ก่อนว่า ส่วนมากแม่เขาแกงเห็ดใส่อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ชำนาญเท่าไหร่ ต้มเอาไว้ก่อน ประมาณนี้ เห็ด ห้าขีด ขาห้าขีด เป็นหนึ่งกิโล <laughs> เป็นหนึ่งกิโล ว่าจะไม่ซื้อมาแล้ว แต่เห็นก็ เอ่อ รู้สึกว่าจะอุดหนุนเขาประมาณนี้นะคะ เห็นเด็กขายของเป็นไม่ได้ค่ะ ต้องอุดหนุน แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ เราต้องอุดหนุนประมาณนี้ อันนี้ส่วนตัวค่ะ ส่วนตัว เห็นเด็กเป็นไม่ได้ก็ต้องอุดหนุนกันหน่อย แล้วก็ ผู้เฒ่าผู้แก่ของเรานะคะ มาขายของเราก็ต้องอุดหนุน จะได้ให้ขายเร็วๆ ให้กลับบ้านเร็วๆ ประมาณนี้นะคะ ช่วยกันซื้อคนละไม้ละมือ โอ้โห ดูขาเห็ด ไม่ใช่ว่าเจ๊ตัดออกเยอะนะ ขาใหญ่จริงๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ โอ้ ดอกใหญ่มาก สวัสดีค่ะ